ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับนำเสนอ เกี่ยวกับรถขายก๋วยเตี๋ยวขายของ นะครับ เป็น <coughs> รถที่ ขายของหลายๆอย่าง นะครับเป็นขนมเป็น ห่อหมกก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับนะ อ่า นี่แหละครับสวดทรงการแต่งตัวของเขาก็แบบนี้แหละครับนะทำได้หมดเลย นะนี่ เรามาดูกันไกลๆยาวๆนี่ครับ นะฮะภายในก็ นะครับตกแต่งเอาเองนะครับผมจะมีพื้นฐานไปให้นะฮะอันนี้ภายในคือเป็นตัวอย่างนะครับ นะฮะเป็นตัวอย่าง นะครับคันนี้ก็ขายของมาหลายสิบปีแล้ว นะครับนี่ นะตัวอย่างของเขา นะ ไอ้นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยว อ่าเขาเรียกว่าอาหารเพื่อสุขภาพด้วย นะครับอาหารเพื่อสุขภาพ นี่ครับรถรถตัวนี้เป็นรถร้อยสิบไอ นะฮะร้อยสิบไอ นะติดตั้งได้เลยแข็งแรงนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ตะกร้าหน้านะครับยังไม่ได้ใส่ตะกร้าหน้า นะครับยังไม่ได้ใส่ตะกร้าหน้าถ้าเราใส่ตะกร้าหน้าก็จะ มีที่ใส่ของเพิ่มเติมนะครับอันนี้เขายังไม่ได้ต่อ นะครับนะอ่า <coughs> นะเราดูด้านในนะครับเขาก็มี ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวได้ นะครับความกว้างของ อ่าเขาอันนี้ก็ประมาณน่าจะเป็นเมตรหนึ่งนะครับหนึ่งเมตรนะครับความกว้างตรงเนี้ยฮะหนึ่งเมตรความยาวก็ประมาณเมตรอ่าเมตรสิบเมตรยี่สิบประมาณนี้นะครับ อ่าเขาก็ตี ตีกรอบปีเนียมอ่ากรอบปีเนียมก็ได้ครับกรอบเลสก็ดี นะครับก็จะสามารถทำ ความสะอาดได้ดี นะครับ นะอ่า การตัดช่องหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือตกแต่งนี่แหละครับนะถ้าจะตกแต่งเนี่ย อ่าท่านต้องไปตกแต่งเองนะครับผมมีเฉพาะโครง นะครับอ่าเป็นโครงไปให้และอันนี้เขาก็ตกแต่ง นะครับเป็นร้านขายของสวยงามนะครับนะเป็นร้านเลยนะ ตัวนี้เขาก็ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็เป็นที่โล่งๆนะครับเป็นตัวรถนะแล้วก็ยกข้างบนขึ้นมานะครับประมาณกี่เซนพอเหมาะก็แล้วแต่ท่านนะครับ นะอ่าแล้วแต่ท่านชอบนะครับการ การติดตั้งทรงนะครับนะช่วง ว่างรถนี้นะครับเราจะเอาห่างเท่าไหร่นะครับเราจะยืนนะยืนขายของ นะครับถ้าเรายืนขายของเราก็เว้นห่างหน่อยนึง เว้นห่างหน่อยนึงเราก็จะสามารถลงขายยืนขายของได้ถนัดนะครับไม่แน่นไม่คับนะอ่าอยู่ขึ้นกับการติดตั้งนะครับอยู่ที่การติดตั้งบอกกับช่างเขา นะฮะ ครับตัวรถคันนี้ก็จะ มี <coughs> ช่องใส่ของก็คือ บริเวณที่ใส่ของช่วงนี้นะครับนะ เจ็ดสิบเซนนะครับกว้างเจ็ดสิบเซนเฉพาะที่ใส่ของนะครับถ้ากว้างรวมเนี้ยก็ประมาณร้อย ร้อยนิดๆนะครับนะร้อยนิดๆร้อยเซนนิดๆนะฮะ อ่า นะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยนะความกว้างเนี่ยของตัวรถโดยรวมนะครับโดยรวมเลย ก็คือเราจะดูจากท่อ รถหรือว่าปลายแฮนด์นะฮะหรือว่าปลายแฮนด์ด้านขวาเนี่ยมาจบตรงที่ซ้ายรถเต็มนะครับนะชายคาหรือด้านล่างเนี่ยนะครับคันนี้อยู่ในประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนประมาณนี้นะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็พอๆกับรถยนต์นะครับนะความกว้างเต็มที่เลยนะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นใหญ่ นะครับนะผมก็จะตัด สั่งตัดได้นะครับสั่งตัดได้ผมมีเฉพาะโครงนะครับโครงหลังคาโครงพ่วงข้างได้นะครับรถรุ่นขายของแต่การตกแต่งภายในนั้นแล้วแต่ท่านชอบนะครับต้องไปดูเอาเองนะครับ นะครับท่านชอบยังไงท่านก็ต้องไปตกแต่งเอาเองนะครับนะอ่าท่านก็จะได้ตามความพอใจของท่านนะความ อ่าความสวยงามนะฮะอ่าเพราะว่าสถานที่แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันต้องการขายของแบบไหน ครับวันนี้คิดเป็นทำได้ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับรถ พ่วงข้างขายของนะครับก็ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ นะครับก็ให้ท่านเนี่ยได้ ชมได้ดูเพื่อที่จะไปเป็นตัวอย่างของท่านได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ